นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์วรวรรณ โรจน์ไพบูลย์และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์ โสวิทยสกุล ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย ในการลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ณ วัดป่าศรีแสงธรรม ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์วรวรรณ โรจน์ไพบูลย์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์ โสวิทยสกุล ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้พบปะและมอบแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และต่อยอดความสำเร็จในการนำผลผลิตมาสู่โครงการขับเคลื่อน แนวทางการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพอเพียง SEDZ ด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ว่ากระทรวงมหาดไทยมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคน พัฒนาศักยภาพ และฟื้นฟูป่าและสิ่งแวดล้อม เชื่อมโยงกับวาระแห่งชาติเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG ทั้งในด้านการเกษตร การแปรรูปและการท่องเที่ยว ตามแต่ละบริบทของพื้นที่ โดยมีภาครัฐช่วยลงทุน ส่วนผู้เข้าร่วมโครงการมีหน้าที่ลงแรง และภาควิชาการจะมีหน้าที่ลงความรู้และสนับสนุนการดำเนินงาน ทั้งในส่วนของเจ้าภาพหลักคือ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องประสานความร่วมมือกันอย่างจริงจัง เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน มีความพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น ร่วมสานต่อแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 สืบสานรักษาและต่อยอดสู่ในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีนั้นมีความโชคดีที่มีที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยถึง2ท่าน คือพระพิพัฒน์วชิโรภาสและพระปัญญาวชิระโมลี ที่ได้เมตตาเสียสละช่วยเหลือสนับสนุนพี่น้องประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นตลอดมา